น้องใยไหมมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ว่าไงคะ
คือเมื่อกี้พูดไปหลายคนสงสัยตกลงจะเอาทางเลือกหรือเอาทางรอด
เอาได้ทั้งเลือกได้ทั้งรอดแต่ทางที่ดี
เออเราเอาเราหมดเลยนะ
ได้หมดเลยค่ะ
เออเพราะปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอด
อ่ะ แต่ถ้าเราเลือกปั๊บเรารอดเลย
เรารอดเลยใช่ไหมแต่ถ้าอยากจะรอดเราต้องเลือกก่อน
ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่
จะจะเลือกอะไรดีเราต้องมาดูกันครับว่าเราจะเลือกอะไรงั้นเราถึงจะรอด
เออเอางี้ดีกว่าแขกรับเชิญของ
อา
ดีไหม
ใหม่คนนี้นะคะคุณผู้ชมขาคือมีวิถีชีวิตเป็นแม่บ้านคำว่าแม่บ้านหมายถึงว่ามีลูกดูแลสามีอยู่ที่บ้าน
ครับ อืม
ค่ะ
จริงๆแล้วสามีเธอนี่นะคะเลี้ยงได้ดีเลยนะ
อ๋อ อืม
อืม
แต่เธอคิดว่าอ้าวถ้าวันหนึ่งอนาคตมันไม่มั่นคงทำไงขึ้นมาเลยอยากจะหาอะไรทำค่ะแต่
ค่ะ
ครับ
สิ่งที่แค่เธออยากจะหาอะไรทำดันเปลี่ยนรายได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านให้กับเธอ
โอ้
ค่ะ
โอ้
อ่า
เพียงแค่ใช้โทรศัพท์มือถือคุณน้ำท่วมวันนี้คุณก็ทำธุรกิจให้เติบโตได้นะคะผ่านโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวค่ะพบกับแขกรับเชิญของใหม่เลยดีกว่านะคะครูพีทคุณละลิดาจันทระเรืองนภาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่พี
สวัสดีค่ะสวัสดี
ะ
ทคร
ค่ะ
อื
ับโอ้
โอ้โฮ
ม
โห
อืม
ครูพีทนี่รุ่นรุ่นรุ่นเดียวกับใหม่นะคะเมื่อกี้แอบกระซิบอายุถาม
สวยสดใส อ๋อจริงเหรอ
แต่ว่ารายได้เขาแบบเลยหลักใหม่ไปอีก
อ๋อเหรอโถงั้นคุณต้องเรียนรู้ไว้
เดี๋ยวถามก่อนเลยคุณพี่ค่ะเดือนล่าสุดรายได้จากการทำออนไลน์
ยังไง โอ้ดีจัง
ค่ะ จริง ๆก็
ตรงตรงเลย
เออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คำถามแรกถามเลยได้เอาเอางี้คุณถามได้เงินเท่าไหร่ครับ <laughs>
คนหน้าเงินไง เออ
เออ
ถามงี้เลยแล้วกันนะโอเคดีไหม
คือถ้า ถ้าเดือนล่าสุดก็เอาเป็นหลักแสนเสถียรมาหลายปีแล้วค่ะ
โอ
เอาเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ
อื
้
<laughs> ค่ะ
ม
เสถียรนี่คือหมายถึงว่าได้ทุกเดือน
ใช่ค่ะ
อ่า
มันเสถียรเลยใช่ค่ะ
ได้มาตลอดนะ
หลายปีนี่กี่ปีแล้วคะที่ทำออนไลน์
ประมาณสาม ปีค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
สามปีสามปีกับการคือเริ่มต้นในการขายออนไลน์นี่ก็คือตั้งแต่สามปีที่แล้วเลยหรือเปล่าหรือว่าก่อนหน้านั้นยังไงฮะ
จริง ๆอะพีชเริ่มมา สี่ ปีค่ะแต่ว่าต้องบอกว่าปีแรกมันเป็นปีแห่งการเรียนรู้เลยเนาะ
อืม
เพราะว่าแน่นอนเรา
อ่า
เราไม่รู้อะไรเลยอะ จะมาถึงได้เงินเลย
อืม
พีชว่ามันเป็น มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
ดังนั้นปีแรกเนี่ยมันเป็นปีที่แบบลองผิดลองถูกเรียนรู้ทุกอย่าง พอมาปีที่
อืม
สอง สาม สี่ เนี่ย สิ่งที่เราเรียนรู้มันออกดอกออกผลแล้ว
อ่า
อื
ใช่ค่ะ
มค่ะ
โอ้
ก่อนที่จะทำคือเดี๋ยวนะเป็นเป็นแม่บ้านดูแลสามีอยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นึกยังไงถึงตัดสินใจว่าเอ๊ะเราต้องมีแบบ
รายได้ใช่
รายได้
อืม
ไหมคะ
ที่จริงๆสามีก็เลี้ยงได้นะมั่นคงนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ คือพี่จะบอกแบบนี้ว่า พี่ว่าทุกอย่างมัน มันไม่แน่นอนอะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้หมด
ค่ะ
แล้วสิ่งหนึ่งที่พี่เชื่อเลยก็คือว่า คนเราอะค่ะ มัน มันจากกันอยู่ สอง แบบ
อืม
ไม่จากเป็นก็จากตาย
อืม
คำถามคือจากเป็น เป็นของคนอื่นเราไม่รู้ อันนี้มัน
อืม
อา
เป็นอนาคตเราคาดเดาไม่ได้อยู่แล้ว
อ่
ค่ะ
จากตายสมมุติเขาดีกับเรามากเลย
า
เขารักเราเลี้ยงดูเราอย่างดี เกิดเขาตายไป ไม่มีใครรู้วันตายอะ จริงเปล่าคะ
อืม
อืม
พี่ก็เลยมานั่งคิดว่า อ้าว แล้วเราจะรอให้วันนั้นมันมาถึงเหรอ
อืม
เออ พี่ว่ามันเสี่ยงเกินไป แล้วถามว่าเราเป็นแม่บ้านอะ
อืม
เราคิดว่าทุกคนน่ะสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่เราเป็นอยู่แล้วไง
อืม
อืม พี่ก็เลยตัดสินใจแล้วแบบด้วยภาระเลี้ยงลูกเอย
อืม
ต้องอยู่บ้านมันเป็นสิ่งที่ มันเป็นอะไรที่แม่บ้านมันต้องทำอยู่ อยู่บ้านน่ะค่ะ
อือ
ครับ
ค่ะ
ฮึ
คำถามคือทำยังไงอะ ไปเปิดร้านเหรอ ไม่ได้
อืม
เออใช้ทุนเยอะเกินไปก็ไม่ได้เออ
อืม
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 ลูกเราก็ตัดสินใจเลี้ยงเองอะ
อืม
ค่ะ
คำถามคือเราก็เลื่อนมือถือไป คนนั้นก็เด็ก คนนี้ก็แม่บ้าน คนนั้นก็พนักงานประจำ ทำไมทุกอาชีพมันทำออนไลน์ได้สำเร็จเยอะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
อืม
เราก็เลยแบบงั้นต้องเป็นฉัน แค่นั้นเองค่ะ
อ๋อ
งั้นต้องเป็นฉัน
อืม
งั้นฉันก็ทำได้
อืม
ใช่ ก็เลยเริ่มจากการแบบฝึกอะ ฝึกเรื่อยๆพี่ใหม่
อืม
เชื่อป่ะ ครูปีพูดจริงๆนะ สามเดือนแรกอะ ขายไม่ได้เลย
เหรอ
อ๋อ คือ
จริงคือ
ไม่ได้เลยสักชิ้นเลยเหรอ?
ใช่ค่ะ คือแบบวิทำไปสามเดือน เก้าสิบวัน ขายไม่ได้เลยอะ
ท้อไหมคะ?
อืม
ท้อไหม คือไม่ท้อ แต่ก็แอบสงสัยว่ามันเป็นอะไรวะ ทำไมคนอื่นขายได้เราขายไม่ได้
อืม
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ก็เลยมาเช็คว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่เราทำนะ แต่เราแค่ไม่มีความรู้ เราไม่รู้ว่าไอ้วิธีที่ทำแล้วมันขายได้อะ อ๋อ มันเป็นอีกวิธีนึง
อ
อืม
อ่าใช่ค่ะ
า
อืม
อืมแล้วรายได้เดือนแรกที่ได้จากทำออนไลน์
ประมาณนั้น โห คือสามเดือนแรกนี่ขายไม่ได้
ค่ะ
อืม
แต่มันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยยังนึกถึงเขาอยู่เลย กำไร ห้าสิบ บาทแรกค่ะ
อืม
<chuckles> เอ็นดู
<laughs> ใช่ คือห้าสิบ
ชิ้นแรกกำไรแรก
ห้าสิบ บาท
โอ้โฮ
ค่ะ
จริงๆอะกำไรร้อยหนึ่ง แต่ความเราดีใจอะเนาะพี่คะเดี๋ยวหนูออกค่าส่งให้
เออ อ๋อ
คือมันไม่เคยขายได้อะค่ะ
โถ
อา
ก็เลยออกค่าส่งไป
ก็เลย
ห้าสิบ บาท เหลือ ห้าสิบ บาท
ดีใจมาก
โอ้โห ดีใจจนเขาแบบ ดีใจยังจะได้เงินล้านหนึ่งอย่างเงี้ยเลย
อืม
ค่ะ
อ๋อ
แต่เรามีความรู้สึกว่าแบบ
อืม
อ้าว ถ้า ห้าสิบ บาท กูหา กูหาได้ล้านหนึ่งกูหาได้แน่นอนคือตอนนั้นคิดแบบ
เออ
อ๋อ
นี้
คือใจมันฟูแล้ว
อืม
มันฟูแล้วอะ
มันมาแล้ว
คือไม่ว่ากี่บาทไม่รู้ ถ้าคำว่าขายได้คือขายได้
ครับ
ค่ะเดี๋ยว
อืมจริงค่ะ
อืม
ก่อนอื่นคุณผู้ชมขา ชีวิตของครูพีทนี่นะ ค่อนข้างที่จะมันมาก ๆ เลย หลายคนถ้า
<chuckles>
เอ๊ะ หาทางออกหรือเป็นแม่บ้านอยู่ add ไลน์มาคุยกันดีกว่า
ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เนาะสแกนคิว อาร์ Code ค่ะ ที่หน้าจอเลยนะคะ หรือว่า add นะคะ แอท แอล โอ วี อี พี อี เอ ที นะคะ หรือว่าสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code หรือว่าโทรมาได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก เก้า ศูนย์ แปด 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 นั่นเองนะคะ
อืม
ค่ะ
สแกน คิว อาร์ Code แล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์ หรือว่าทิ้งเบอร์โทรศัพท์มาให้
ใช่ใช่คือพี่
อืม
นิดนึง
เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะแบบบางคน add ไลน์ไม่ได้ โทรไม่ได้
อืม
หยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็ถ่ายที่หน้าจอไว้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีข้อมูลให้เรียบร้อยเลย
อ๋อ ครับ
อืมจะได้แบบไม่ต้องมานั่งจดมานั่งสแกนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือถ่ายไว้เก็บไว้เลย แล้วเดี๋ยวสแกนกลับมา
อันนี้ เบอร์มือถือนี้ก็คือโทรไปได้
ใช่ค่ะโทรได้เลย
พูดคุย
ใช่ค่ะ
คุยเองเลยหรือเปล่าครับ?
ก็คุยเองค่ะ แล้วก็มี
โอ้โฮ
สมาชิกช่วยกันคุย เพราะว่าครูพีเชื่อว่าคนสนใจออนไลน์เยอะจริงๆค่ะ
ช่วยกัน
ค่ะ อ่ะ
จริง
อืม
ทีนี้อย่าง อย่างในรูปนั่นคือ นั่นคือสมัยที่ขายออนไลน์
ๆอันเนี้ย ห้าสิบ บาทแรก
อ
ใช
เดี๋ยวนะ
เหรอ?
่
ืม
แต่อัน อันนั้นคือออนไลน์ธุรกิจแรกหรือณปัจจุบันที่เราทำอยู่
ไม่ๆ อันนั้นธุรกิจแรกค่ะ ก็คือเราสต็อกสินค้าใช่ไหม
อ๋อ
แล้วเราก็ไปส่งของเอง
อื
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแบบความเอ็นดูอะเนาะ
ม
เลี้ยงลูก เอาไปด้วยกันเลยจ้ะ ไปรษณีย์
อื
อืม
เออประมาณนี้
ม
ค่ะแต่ว่าออนไลน์ที่ครูพีททำอยู่
ค่ะ
คุณผู้ชมขา เราอาจจะนึกภาพการขายออนไลน์คือต้องมีสินค้าเยอะๆ
ใช่ใช่
ตุนตุนสต็อกสต็อกสักนิดนึง
ใช่ คือปีแรกที่บอกอะค่ะ คือ อู้ ตุนสต็อกเต็มบ้านเลย
ค่ะ
อืม
อืม เสร็จแล้วก็ คือพี่เชื่อว่าทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ
ครับ
คือถ้าใครยังไม่เคยทำออนไลน์ พี่บอกว่ายุคนี้คุณโชคดีมาก เพราะว่าเขามีการพัฒนามาเป็นอย่างดีอะค่ะ เรื่องความเสี่ยงการแพ็คการสต็อกอะไรทุกอย่างจัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้ว คือเมื่อก่อนทำยากกว่านี้พี่บอกเลย
ครับ
อืม
อืม
ใช่ แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันทันสมัยขึ้น ดีขึ้น ง่ายขึ้น
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะ ตอนแรกนี่มี มีคนแนะนำ เขาเรียกว่าต้องคอยสอนคอยดูจากใครยังไงบ้างไหมครับ ที่บอกว่า โอ้ตอนแรก
โอ้โฮ แน่นอนค่ะพี่
แรก ๆทำขายไม่ได้เลย แล้วพอมารู้ว่า
ใช่
เออ เฮ้ย เอ่อ คนอื่นเขาขายได้ แต่เราขายไม่ได้เลย
อืม
มันก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องเรียนรู้อะนะว่า
ใ
เฮ้ย แล้วเขา
อืม
ช่ๆ
ทำยังไงอะ
ไปเอาเทคนิคมาจาก
ต้อง
เขาเป็นยังไง
ไหน?
คือจริง ๆ พีชมีอาจารย์ค่ะ
เออ
ชื่อว่าอาจารย์โอม
อืม
จริง ๆ ท่านก็ไม่ได้เป็นพ่อค้าออนไลน์นะท่านเป็นอดีตสจ๊วต
อ๋อ เหรอ
อื
อืม
ม
ใช่ คืออ้าวถ้าผู้ชายทำได้
อืม
ฉันผู้หญิง ฉันว่าฉันมีจริต <laughs> ฉันว่าฉันมีจริตนะฉัน
อ๋อ อาจจะพลิ้วไหวกว่า
เออ ฉันว่าฉันทำได้ก็เหมือนที่บอกค่ะ
ครับ
ถ้าวันเนี้ยทุกอย่างคือการเปลี่ยนแปลง ถ้าเขาบอกว่า ถ้าวันเนี้ยคุณว่ายน้ำอะ แล้วคุณสามารถรวยได้ประสบความสำเร็จได้
อืม
คำถามคือ ก็กูว่ายไม่เป็นถูกเปล่า
อาใช
อืม
เออ
่
ถามว่าไปหัดว่ายเองกับมีคนที่เขาว่ายเก่งมาสอนเรา อันไหนเร็วกว่ากันคะ
อืม
อืมก็
ก็ต้องมีคนมาสอนอยู่แล้วใช่เปล่า
ว่ายมาสอน
ใช่
พีชก็
ใช่
ค่ะ
เรียน แต่สิ่งที่เรา คนส่วนใหญ่เรียน แต่ไม่กล้าลงว่ายจริงไง
อืม
แต่
อืม
อืม
พีชเนี่ยเรียนแล้วเอาที่เรียนมาว่ายเลย คือลงมือทำเลย
อืม
ใช่ คือผลลัพธ์มันถามว่าจริง ๆ อะ จุดประสงค์คือแค่อยากจะหารายได้เสริม
อืม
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 ค่าน้ำค่าไฟ ค่าช็อปปิง นู่นนี่นั่น คือรู้สึกว่าไม่เป็นภาระเนี่ยสบายใจกว่า
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
อืม แต่มันเกินฝันจริง
ค่ะ
ๆ ค่ะ ออนไลน์มันเกินฝันมาก ๆ ทุกวันนี้ยังคิดเนี่ยมายืนอยู่ที่ช่อง ห้า เนี่ยค่ะ ยังแบบ ใช่เหรอวะเออ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอวะ
<chuckles>
มันใช่ไหมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ออนไลน์ของ
ค่ะ
อืม
ครูพีทอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ คือ หนึ่งเลยคือไม่ต้องสต็อกสินค้า
ใช่ค่ะ
อืม
คือระบบมัน เอางี้ดีกว่า มัน มันแตกต่างออนไลน์ทั่วไปยังไง
คือคนจะคิดว่าการขายออนไลน์ก็คือซื้อมาขายไปใช่เปล่า
อืม
อืม
ค่ะ
แต่จริง ๆ มันต้องมีสินค้าแล้วก็ต้องมีโรงเรียนสอนด้วย ก็เหมือนที่พีชบอกปีแรกฉันขายไม่ได้เพราะอะไร
อืม
เพราะฉันไม่รู้ว่าคนที่ขายได้มันขายยังไงวะ
อืม
ค่ะ
ถูกไหมคะเออ
อ๋อ ค่ะ
แต่ที่พีชทำเนี่ยเขามีโรงเรียนสอนออนไลน์ ซึ่งพีชจะบอกว่าถ้าใครไม่เคยเห็นคิดว่าจะเป็นโรงแรมเพราะสวยมาก คือ
อืม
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 มูลค่าเนี่ยเป็นร้อยล้าน แต่
โอ้โฮ
อืม
เป็นโรงเรียนนะคะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งถามว่าเราอาจจะรู้สึกว่า โอ้โฮ โรงเรียนระดับร้อยล้านเนี่ย ต้องแบบทำธุรกิจระดับไหน คือจริง ๆเดี๋ยวนี้ออนไลน์มันหลักพันน่ะ
อืม
อืม
ใช่เปล่า สองพัน
อืม
ก็เริ่มต้นได้แบบเนี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม มันไม่ได้มีความเสี่ยงอะไร คือสุดท้ายพีชว่านะ ค่าน้ำค่าไฟค่าเสื้อผ้าแพงกว่าค่า
อืม
เริ่มต้นธุรกิจออนไลน์จริง
อืม
ๆ <chuckles> ถูกเปล่าอืม
ค่ะและ ณวันนั้นที่เราเรียนรู้มา พอวันนี้เราโอเคประสบความสำเร็จมาตลอดระยะเวลาที่เราทำธุรกิจมามีรายได้หลักแสนแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครูพีทถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับคนที่สนใจด้วยนะคะ หรือว่าลูกศิษย์อย่างงี้ไหม?
โอ้โฮ ใช่ คือพีชเข้าใจค่ะว่าคนขยันน่ะมีเยอะ แต่คนที่ขยันและรู้วิธีอะยังมีไม่เยอะ
ค่ะ อืม
อืม
ดังนั้นน่ะพีชเลยตั้งใจเลย
อืม
คือตอนแรกพีชก็ ก็ตั้งใจนะว่าคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ย คือสุดท้ายคุณค่าของคนอยู่ที่ผลของงานใช่เปล่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ย ถ้าเขาสามารถรู้ ล่วงรู้ถึงคุณค่าเขาได้อะ งั้นพีชก็เป็นคนหนึ่งที่ในเมื่อมือถือมันเปลี่ยนชีวิตฉันได้ เราตอบแทนเขาด้วยการที่เราสอนคนอื่นขายบ้างดีกว่า
อืม
แบบนี้ค่ะ ก็สอนเริ่มจากแบบพื้นฐานเลยอะ คือสร้างหน้าร้านทุกแพลตฟอร์มพีชสอนหมด
อืม
แต่ต้องบอกว่า คือตอนนี้ค่ะโลกมันเปลี่ยนเนาะกระแสเนี่ยแน่นอนเมื่อก่อนถามว่าเล่น
ค่ะ
TikTok ไหมคนบอกว่าไม่เล่น
อืม
ค่ะ
เพราะมันต้องเต้น
ใช่
แต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่าเนี่ยอย่างพีชเป็นแม่บ้านเนี่ยพี่สามารถมีผู้ติดตามเนี่ยสองแสนกว่าคนได้
อ
อืม
ืม
ใช่แล้วบางทีเราอัดคลิปแบบไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะ
อืม
มีคนเห็นสองล้านกว่าคน
อืม
อืม
คือพี่ว่ามันไม่มียุคไหนที่มันจะเป็นไปได้ขนาดนี้แล้ว
อืม
ดังนั้นนะคะสิ่งที่พีชจะสอนก็คือพีชจะให้ทางลัดเลยว่าถ้าจะทำออนไลน์ยุคนี้นะคะกระแสมันอยู่ที่
ค่ะ
TikTok เพราะมัน
ค่ะ
อืม
สามารถทำให้คนเนี่ยเห็นหน้าร้านของเราแล้วเห็นเราได้ง่ายแล้วเร็วที่สุด
อืม
ครับ
ค่ะ
มันเหมือนเป็นทางลัดอะค่ะดังนั้นวันนี้ใครที่อยากทำออนไลน์นะครูพีชบอกเลยว่า
อืม
TikTok เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ไม่ควรจะพลาดเด็ดขาดดังนั้นครูพีชเลยสอนฟรีค่ะ
อืม
ฮะ
หือ
ใช่
อันนี้ที่มานี่คือสอนฟรี
สอนฟรีใช่ค่ะ
ฟรี
สอนฟรีหมดเลยตลอดจนจบคอร์ส
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีรุ่นพี่ที่เหมือนเป็นคนที่เรียนแล้วเขาทำได้อะ
อืม
ค่ะ
อย่างบางคนเป็นพนักงานประจำลาออกมาทำออนไลน์บางคนเป็นแม่บ้านเหมือนกันก็มีรายได้หลักแสนเยอะแยะมากมายเลย
อืม อืม
เขาก็จะเป็นครูพี่เลี้ยงคอยสอนตั้งแต่การเปิดหน้าร้านทำเนื้อหาตัดต่อคลิปวิดีโอไม่ต้องเต้นอะแต่ขายดีอะ
อืม อืม อืม
ทำยังไง
อืม
อืม
เออเพราะคนชอบคิดว่าต้องเต้นต้องสวยใช่ปะ
อะฮะ
อืม
ค่ะ
เรียนอะไรบ้าง เอาอย่างงี้ดีกว่าสอนอะไรบ้างครับ?
โหก็จริงๆอ่ะครูพีชย่อยมาเลยนะคะประสบการณ์หนึ่งปีเนี่ยก็ย่อยมาให้เหลือแค่สี่วันวันละไม่เกินสองชั่วโมง
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าเอาที่ทำได้จริงไปทำเลยคือเปิดหน้าร้านยังไงให้แบบลูกค้าเชื่อถือพอเราขายออนไลน์เนี่ยถ้าเราเราชอบคิดว่าฉันขายไม่ได้หรอกเพราะคนรู้จักฉันน้อย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จริงๆครูพีชเป็นแม่บ้านไม่มีใครรู้จักครูพีชหรอก
อืม
ค่ะ
แต่ครูพีชขายให้กับคนไม่รู้จักโอ้โหเยอะมากทุก
อืม
ค่ะ
คนเปิดหน้าร้านยังไงให้คนไม่รู้จักอยากซื้อของกับเรา
อา
และเราจะลงเนื้อหายังไงขายแบบไหนให้ลูกให้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยไปเจอกับลูกค้าตัวจริงของเรา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่และสุดท้ายตัดต่อวิดีโอง่ายๆตัดต่อยังไงผ่านแอป TikTok แล้วใครที่สนใจอยากขายของออนไลน์ครูพีชมีแถมสอนให้ในนั้นด้วย
อืม ค่ะ
อืม
เรียกว่ามีเครื่องมือให้ครบค่ะแต่ครูพีชให้จำนวนจำกัดแล้วกันเนาะ
อืม
อ๋อ เห
เพราะ
อ
อ๋อ
รออา
ว่าบางเพราะว่ามีบางท่านนะคะก็จ่ายค่าเรียนมาหลายพันเหมือนกัน
า
คือวันนี้คือเป็นโพรโมชันพิเศษ
อืมๆ
เอออย่างนี้ดีกว่าเนาะเฉพาะรายการเฉพาะ
อาดีเลยค่ะ
ค่ะ
รายการค่ะอืมก็ครูพีชให้แค่หนึ่งร้อยท่านแรกพอค่ะ
ดีเลยค่ะ ค่ะ หนึ่งร้อย
อืม
ใช่
ท่านแรกที่
ที่โทรแล้ว add ไลน์เข้ามานะตอนนี้เลยนะคะเพราะว่าจะมีครูพี่เลี้ยงเนี่ยรอหนึ่งร้อยท่านเท่านั้นจริงๆ
อืม
หลัก ๆคือจะเจาะตรงกลุ่มเลย
ใช่ค่ะ
ยิ่งโดยเฉพาะการทำธุรกิจออนไลน์บนแบบแพลตฟอร์มอย่าง TikTok
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันทำง่าย
ทำง่ายใช่ค่ะแล้วที่
เห็นไว
อืม
สำคัญคือไอการทำวิดีโอเนี่ยตอนนี้ใครทำออนไลน์แล้วไม่ทำวิดีโอเนี่ยไปแพลตฟอร์มไหนเนี่ยลำบากแต่
อืม ค่ะ
อืม
ถ้าเราสามารถทำวิดีโอได้หนึ่งอันเนี่ยเราไปได้ทุกแพลตฟอร์ม
อืม
อืม
คำถามคือเราจะไปจะเสียเวลาทำไมอ่ะใช่ป่ะคะเออทำ
อ๋อ
ค่ะ
ทีเดียวได้ทุกแพลตฟอร์มเลยแต่ครูพีชย้ำเลยนะว่าทุกอย่างมีระยะเวลาของมันถ้าเราไม่ทำตอนนี้มันก็จะยากเหมือนตอนเนี้ยในหลายๆแพลตฟอร์มมันเป็น
อา
อืม
ธรรมชาติของมันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นต้องบอกว่าคนที่เร็วแล้วก็ก้าวแรกอะก้าวให้เร็วเพราะว่าก้าวแรกครูพีชก็ไม่เก่งเหมือนกันคือก้าวด้วยความไม่รู้แต่อาศัยว่าเราเร็ว
ค่ะ
อืม
แค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไร
ใครบ้างคะที่เหมาะกับที่จะมาเรียนคอร์สออนไลน์แบบนี้
จริงๆอะถามว่าทักษะการทำออนไลน์อะ ไม่ว่าตอนนี้หรืออนาคตสำคัญไหมคะ
อืม
พี่ว่ามันสำคัญมาก ดังนั้นเนี่ยเรารู้เราไม่ได้ใช้ก็ไม่เสียหายแต่เวลาที่เราต้องการจะใช้แต่เราไม่รู้อะ
อืม
อืม
เอออันเนี้ยพี่ว่าน่าเสียดาย
อืม
ดังนั้นพี่บอกเลยนะ เหมาะกับทุกคนที่อยากมีรายได้หรือต่อให้เป็นเจ้าของธุรกิจ ไม่ว่าธุรกิจเล็กใหญ่อะลงตลาดออนไลน์หมดแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
เหมาะมากๆ เหมาะมากๆ แล้วมันเป็นต้นทุนการตลาดที่น้อย แต่มันได้ผลมหาศาลอะ
ค่ะ
ครับ
เพราะด้วยข้อเท็จจริงถามว่าครูพีชเก่งจังเลยครูพีชแค่แม่บ้านนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
ถูกไหมคะ
แต่ว่าทำได้
อือฮึ
ใช่แต่มันทำได้จริง
<chuckles>
ๆ มันไม่ได้ยากเลยค่ะ
อืม ต้อง
อืม
ดัง
ค่ะ
ต้องเตรียมตัวอะไรไหมคะ คือแบบอย่างโอ๋ฟังแล้วก็รู้สึกว่า
เออ
อุ๊ย มีโทรศัพท์เหรอ แล้วฉันไม่พร้อมอะ ฉันต้องเตรียมอะไร เตรียมโปรแกรมอะไรเป็นพิเศษไหม
อาโอเคเรื่องการเรียนไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะคะ
หรือยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอแค่คุณมีมือถือ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าเรียนได้เลยค่ะ
<chuckles>
ไม่ต้องมีอย่างอื่นเลย
<chuckles>
ไม่ค่ะ ออนไลน์ครูพีชใช้มือถือเครื่องเดียวจริง
งั้นถามหน่อยคุณพีท
อืม
อย่าง อย่างช่วงเนี้ย ช่วงน้ำท่วมหลาย ๆ วันที่ผ่านมาเงี้ยถ้าเราออกไปทำไม่ได้งี้
ๆค่ะ
คือแค่โทรศัพท์
ใช่ค่ะ ทุกอย่างผผ่านโทรศัพท์หมดเลย ใช่ เปิดหน้าร้านขายลูกค้าทำโฆษณาไปหาผู้คนเป็นล้านๆ
อืม
ปิดการขาย เรียนยังเรียนออนไลน์เลยค่ะ
อ๋
อ
<chuckles> ใช่ไห
อ
ื
มคะคือไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
มค่ะ
เรียนเนี่ยยังเรียนออนไลน์เลยดังนั้นเหมือนที่พีทบอกค่ะ
ครับ
เก่งไว้อะยังไงไม่มีเสียหาย แต่ถ้าวันที่จะใช้แล้วไม่มีความรู้พี่ว่าวันนั้นเสียหาย
เออจริง
อืม
อืมจริงค่ะ
นะ
นะคะ ตลอดระยะเวลาที่ทำมาคุณผู้ชมขา นอกจากจะมีรายได้เข้ามาแล้ว สิ่งที่มันได้พ่วงมาจากนั้นคือการท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
อืม
ได้เที่ยวที่ไหนบ้าง และสามีว่ายังไงคุณพีท
สามีก็แบบชื่นชมว่าแบบ
เออ
อุ๊ยคือแน่นอน
อืม
รายรายได้นำ
ตอน
นำสามีมา
นิดหนึ่ง
เออ
อา
<laughs> เป็นสายเปย์แล้วกัน ทุกวันนี้เป็นแม่บ้านสายเปย์ใช่ใช่ค่ะ
อา จริงเหรอคะเที่ยวที่ไหนบ้างคะที่ผ่านมา
โอ้โฮถ้าเป็นแบบทะเลมัลดีฟส์เนาะทะเลในฝันเมื่อก่อนแค่ฝันยังไม่กล้านะคะ
อืม
แต่
เออ
อืม
ไปมาสองรอบ ไปอิตาลี
ค่ะ
อืม
ไปสวิตเซอร์แลนด์ เดี๋ยวกำลังจะไปฝรั่งเศส โอ้โฮ คือเยอะมากจริง
อืม
ๆ ค่ะ
อันนี้คือ
ใน
คือจากออนไลน์เหรอคะ?
เที่ยวฟรีค่ะ จากออนไลน์เลย
อืม
อันนี้คือว่าเป็นของแถม อืม ซึ่งถามว่าตอนนั้นน่ะ แค่ตั้งเป็นเป้าหมายว่าเป็นประเทศในฝันน่ะ พีชยังไม่กล้าเลยนะคะ <chuckles> ถูกไหมคะ
ครับ
เออ เพราะต่อให้เก็บตังค์ฉันก็ไม่ไปหรอกเออ
อืม เออ
อืม
เพราะมันเสียดายอะอืมใช่
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้ออนไลน์มันให้ได้จริง
อืม
ใช่ค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลผลลัพธ์มันจะออกแบบนี้ได้ อย่างแรกเลยคือเราต้องเปิดใจก่อนนะคะคุณผู้ชม
อืม
ๆใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้เรา
ค่ะ
เอ่อ หลายคนอาจจะลังเลอยู่ว่า เอ๊ะ เราเหมาะหรือเปล่า หมายว่า add ไลน์แล้วมาพูดคุยกันก่อน
ใช
ใช่ค่ะ
่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ถ่ายหน้าจอรายการไว้เลยค่ะ คือข้อมูลเนี่ยครบมาก แล้วเดี๋ยวค่อยมา add ค่อยมาโทร แต่ก็ร้อยท่านแรกเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะที่จะเรียนฟรี
อืมฟรี
ใช่ค่ะ
สี่ วิชา แล้วหลัก ๆ นี่คือเน้นไปทาง TikTok เลย
TikTok เลยค่ะ แต่ว่าสามารถเอาไปแพร่กระจายได้ทุกแพลตฟอร์ม
อ
อา
ใช่
าค่ะ
อืม
วันนี้ หนึ่งร้อย ท่านแรกนะคะ ที่โทรหรือว่า add ไลน์มาได้นะคะตาม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คิว อาร์โค้ดที่ขึ้นให้อยู่นะคะ หรือว่า add ไลน์มาได้ที่
ใช่ค่ะ
แอล โอ วี อี พี อี เอที
เอ ที
นั่นเองอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ส่งแบบเบอร์โทรหรือว่าสติกเกอร์มานิดนึงนะคะ
ใช่ใช่
ครูพี่ถาถามสุดท้ายแล้ว ในฐานะที่เราเป็นแม่บ้าน
ค่ะ
หลายคนอาจจะมองเรื่องขีดความจำกัดของการเป็นแม่บ้านเรื่องของ
อ
ค่ะ
เวลา อาจจะไม่มีความสามารถสามีอาจจะว่าหรือเปล่า
ืม
ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากบอกให้กับแม่บ้านหรือว่าคุณผู้หญิงหลายๆคนที่วันนี้อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเชิญค่ะ
ได้ค่ะคือจริง ๆ แล้วเนาะ พี่ก็ยึดหลักนี้เลยค่ะว่า สุดท้ายไม่ว่าจะใครหญิงหรือชายเนี่ย ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
อืม
มันจะดีกว่าไหม ถ้าวันนี้ครอบครัวเราไม่ได้มีแค่เสาหลักเสาเดียวอะแต่เรามี
อืม
สอง เสา อย่างน้อยอีกเสาหนึ่งมันให้เป็นเราแล้วกัน
ค่ะ
ครับ
เออ พี่ว่าครอบครัวที่มันมีเสาหลักมากกว่า หนึ่ง เสาอะ พี่ มัน พี่ว่ามันย่อมปลอดภัย แล้วก็สะท้อนถึงความมั่นคงได้ดีกว่าการที่มันมีเสาเดียว
อืม
แล้วเหมือนที่พีทบอกค่ะ พีทไม่ต้องการคนเก่ง แต่พีทต้องการ ต้องการคนที่กล้าที่จะก้าวเหมือนวันที่พีทก้าวทั้งนั้นที่พีทไม่เก่งอะค่ะ
อืม อืม
แค่นั้นเลยค่ะทุกคน
อืม
ไม่ต้องการคนเก่ง แต่เก่งคิดเยอะไม่ทำ ไม่มีทางได้
อืม
มันไม่ใช่ มันเป็นธรรมชาตินะคะ อืม
อืม
ดังนั้นก้าวมาเหอะไม่เก่งแต่ก้าว ก้าวแรกสำคัญกว่าทุกก้าวค่ะ
อืม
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 นะ
ค่ะ
เอาละครับ โอ้โห ก็ add ไลน์กันอีกได้นะครับ
ค่ะ
คิวอาร์ Code นะที่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นอยู่นะครับ add ไลน์ L O V E P E A T หรือโทรไปนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีคนให้คำปรึกษาพูด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุยกันได้ จะเริ่มต้นยังไงยากไหมอย่างไรเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
นะฮะ ต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก เก้า ศูนย์ แปด แปด แปดนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณครูพีทมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่แบ่งเวลามาพูดคุยกับเราขอบคุณค่
ยินดีมากขอบคุณค่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
อ่า เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ท่านผู้ เดี๋ยวกลับมาค่ะ